สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลง 5451 อีกหนึ่งแปลงนะครับ ข้าวออกแล้วครับนี่ สวยเลยครับ 5451 นะครับ สภาพในตอนนี้ก็ 70 วันแล้วครับนี่ ข้าวออกแล้วช้านิดนึงนะครับนี่ครับเริ่มปลีออกแล้วเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ไล่ใกล้เคียงกับของเมื่อเช้านะครับ ที่ต้อมได้ถ่ายนะ เพราะว่าเขาทำใกล้ๆกันนะครับหว่านห่างกันประมาณ 4-5 วันนี่แหละครับต้อมที่ต้อมเห็นนะครับนี่ครับเริ่มออกแล้ว นะครับ แต่เขาโดนแมลงบั่วกับเชื้อราไงครับเนี่ยเห็นปะ ข้าวเขาก็จะรวงน้อยหน่อยนะครับสำหรับ5451ในช่วง70วันนะครับเนี่ย70วันแล้วนะครับเนี่ย คือตอนนี้ปัญหาที่ต้อมเจอนะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อราแล้วข้าวต้นไม่สูงเจออากาศหนาวแล้วก็เป็นแมลงบั่วลงมาตอนแรกด้วยนะครับสำหรับแปลงนี้เนาะ ถามว่า5451เนี่ยข้าวในฤดูกาลนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าทำนะในช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะ ไปดูมาหลายแปลงแล้วนะครับ5451ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ส่วนการใส่ปุ๋ยนะครับ หรือในช่วงของข้าวตั้งท้องเนี่ย ทำยังไงได้บ้างนะทำยังไงได้บ้างนะครับ ใส่ปุ๋ยอะไรช่วงข้าวตั้งท้อง แล้วก็การดูแลยังไงฉีดฮอร์โมนแบบไหนในช่วงข้าวตั้งท้องนะครับ อันนี้ต้อมจะมาคุยข้าวไม่เกิน100วันเนาะ หรือจะเป็นข้าวหนักก็ได้นะครับ เพราะว่า สูตรช่วงข้าวตั้งท้องอ่ะมันก็ ระยะไม่ตรงกันนะครับ แต่เรื่องของปุ๋ยของยาในฉีดเหมือนกันนะครับ ว่าฉีดยังไงที่ต้อมเคยฉีดนะ ข้าวตั้งท้องเนี่ยที่ต้อมจะฉีดก็คือเกี่ยวกับเรื่องของฆ่าหนอนฆ่าแมลงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของไวรัส ใบไหม้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของพวกฮอร์โมนปุ๋ยเกล็ด เนี่ยถามว่าใช้ตัวไหนต้อมใช้มาหลายตัวนะครับต้อมใช้มาเยอะมากเดี๋ยวต้อมจะปักลิงก์ให้อีกนะครับ แต่ที่ใช้รุ่นที่แล้วต้อมใช้ตัวเสมอ20 20 20นะ ต้อมใช้นะครับ แล้วก็ไอ้พวกซิงค์พวกธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองอะไรพวกนี้เราก็ต้องใส่ให้เขาด้วยนะครับเขาจะได้สมบูรณ์นะครับใส่ยังไงนะครับ ในช่วงข้าวตั้งท้องฉีดยาช่วงจังหวะไหนฉีดช่วงจังหวะที่ข้าวเริ่มต้นกลมให้พี่ๆสังเกตเดินลงไปในนาแล้วลองจับต้นข้าวเริ่มกลมนะเริ่มกลมเนี่ยเราฉีดได้เลยเพราะเดี๋ยวนี้มีโดรนฉีดนะครับไม่ต้องลงไปฉีดในนาได้ละโดรนเนี่ยต้อมมองดูแล้วฉีดค่อนข้างที่จะดีนะเกี่ยวกับเรื่องของช่วงข้าวตั้งท้องยาวไปเลยแต่ถ้าเป็นข้าวเล็กอะต้อมว่าใช้คนฉีดจะอยู่ดีกว่าเรื่องแมลงเรื่องเชื้อราจะดีกว่านะครับแต่ถ้าข้าวท้องแล้วเนี่ยให้เอาโดรนบินนะครับจะได้ไม่ต้องมาเหยียบย่ำข้าวในช่วงของข้าวต้นกลมนะครับคือฉีดพวกนี้ไปแล้วจะดีนะครับแล้วการฉีดยาในช่วงของข้าวตั้งท้องเนี่ยอะไรที่เป็นอะไรที่สำคัญเลยใส่ปุ๋ยเหมือนกันใส่ปุ๋ยเนี่ยใส่สูตรไหน ต้อมใส่สูตรเสมอนะครับ บวกกับยูเรีย แล้วก็บวกกับ 0060 ในช่วงของข้าวตั้งท้องนะครับ แต่สมัยเนี้ยมันมีปุ๋ยเยอะนะครับ แต่ถ้าอยากใช้ตัวเดียวเพียวๆ โดยแบบไม่อยากผสมอ่ะมีมั่งไหมมีอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าสมบูรณ์ขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้สมบูรณ์ แต่ถ้าใส่ได้ไหมใส่ได้ต้อมเคยใส่นะครับ ไอตัวที่ใส่เพียวๆได้เลยก็คือ 15 5 25 15 5 20 นะครับ หรือ28 20 ไอตรงเนี้ย มันใส่ได้ มันใส่ได้อยู่นะครับคือเราไม่ต้องผสมนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะมีสูตรผสมเนี่ย แนะนำให้เอาสูตรเสมอมาผสมนะครับ ผสมตัวไหนก็ได้ผสม 0060 ก็ได้นะครับ แต่ยูเรียเราห้ามขาดนะยูเรียอย่างน้อยก็ต้องติดไว้บ้างนะครับ ให้เป็นเลขตัวเดียวก็ได้นะครับ ให้มันติดอยู่ข้างหน้าบ้างนะครับ เพื่อเขาจะเป็นช่วงที่เขาส่งรวงเขาจะพุ่งนะครับรวงเขาจะพุ่งออกนะครับ แล้วเราก็มาฉีดพวกปุ๋ยเกล็ดฮอร์โมนช่วย กระตุ้นรวงเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยคือต้อมจะใช้อยู่แบบนี้ตลอดนะครับ ส่วนสูตรปุ๋ยอ่ะรอบนี้เดี๋ยวต้อมจะดูก่อนว่าต้อมจะใส่แบบไหนนะครับ แต่รุ่นก่อนที่ได้ใช้มาโดยตลอดอ่ะต้อมจะใช้15 15 15นะครับ บวกกับ ยูเรียนะครับ4600 แล้วก็บวกกับ 0060 คือ8ไร่8ไร่เนี่ยต้อมจะใช้รอบที่2นะครับต้อมช่วงข้าวตั้งท้องอ่ะต้อมจะใส่15 15 15 2ลูกนะครับ บวกกับ 0060 1ลูกเป็น3ลูก แล้วก็ยูเรียครึ่งลูกนะครับหว่าน8ไร่ได้นะครับ ในช่วง8ไร่ได้เลยนะครับ ส่วนหรือพี่ๆท่านไหนอยากจะมีสูตรอื่นมาก็ได้ทั้งหมดแหละครับ มันอยู่ที่การดูแลการจัดการดีกว่าเรื่องของการใส่ปุ๋ย ถ้าในช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ยไม่ใส่ปุ๋ยเนี่ยมีปัญหาแน่ครับ มีปัญหาเลยนะครับ ในช่วงข้าวตั้งท้องไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ ข้าวจะไม่ค่อยเข้านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่สมบูรณ์อ่ะ พอไม่สมบูรณ์เสร็จปุ๊บข้าวมันก็ยังไงอ่ะ ข้าวไม่เต็มที่ออกไม่เต็มนะครับ คือไปเปรียบเทียบแปลงที่เขาใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำมาพูดคุยกันดีกว่าเนาะ เพราะว่ามีพี่ๆสอบถามจากคลิปเก่าๆเยอะมากเลย แต่คลิปใหม่ๆไม่ค่อยมีพี่ๆน้องๆไม่ค่อยดูก็ฝากด้วยนะครับ ฝากมาย้อนคลิปใหม่ๆดูบ้างนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้ง หรือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมี หรือจะติดต่อสอบถามพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อได้ โดยเบอร์ลุงตีนะครับ 0994199366 นะครับ เข้าไปเป็นกำลังใจให้ลุงตีตะวันแดงในช่องทางของ YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ